สวัสดีครับอิสานพัฒนาชาแนลนะครับ ช่างแป๊กนะครับ วันนี้
ถ่ายรูปจ้ะ
ได้ มาดูวิธี ยืดผมกัน วิธียืดผมนะครับว่า มีขั้นตอนยังไงบ้างผมเส้นใหญ่นะครับ ผมหยิกผมเส้นใหญ่ แล้วก็หยิก แข็งแรงนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำยา ยืดผมสูตรแข็งแรงนะครับ โดย ป้ายโคนลงมา ป้ายโคนลงมาแล้วก็ ถ้าหากว่าจำเป็นที่จะใช้ อบ ก็ใช้เครื่องอบนะครับอบ ให้ เส้นผม เขาอ่อน แล้วก็ ผมจะยืดได้ตรงง่าย น้ำยาจะทำงานดี เพราะว่า ความร้อน ไปทำให้ผมอ่อนผมนิ่ม ก็ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝาก ช่างเสริมสวยกัน ช่วงนี้ก็ ลง เรียบร้อยแล้วนะครับลงเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารอเวลา ให้มันได้เวลาน้ำยา ทำงานก่อน ก็เป็นยืดผมหยิกนะครับ ผม ฟูฝอยเป็นเส้นมาม่าก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงมาม่าครับ
ทำไมจะไม่ถึงคะ
ถึงเลยครับ โอ้ช่างเขาบอกว่าถึงมาม่าอยู่
มาม่าได้นั่นแต่ว่า
ผมเส้นใหญ่ฮะ
น้ำยาของเขา
น้ำยาดีนะครับ น้ำยา แต่ไม่บอกน้ำยานะครับ น้ำยาดีครับ ลงแล้วครับ ก็ อบช่วยนะครับ อบช่วยเท่าไหร่นะ10 นาทีหรือ20 นาที
ช่วยกันผลักดันการทำงาน
ช่วยผลักดันการทำงานรู้อยู่ว่ากี่นาที ประมาณ15 นาทีนะครับ หรือ 10 หรือ 10 นาที
แล้วแต่สภาพผมเนี่ย
ก็แล้วแต่สภาพผมนะฮะ
แม่ไปเฮ็ดได้เลย
ถ้าเอาไว้นานก็ไม่ได้นะครับ เพราะความร้อนจะไปทำให้ผมเสียได้นะครับ ไม่ดีนะครับ ต้อง เอาพอดีพอดีประมาณสัก10 นาทีนี่แหละครับ ผมดูอยู่กะประมาณอยู่เมื่อกี้ ก็ ผมก็ลงดีนะฮะ ก็มานำเสนอขอฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับช่าง ที่
นุ่มค่ะ
จะยืดผมหรือเป็นช่างที่กำลังหัดเรียน หัดเสริมสวยใหม่ ก็
เป็นพูดเลยเนาะ
บอกวิธี
ค่ะไอ้งาน
วันนี้ก็บอกวิธีไป ก็ติดตาม
คือลักษณะ
อิสานพัฒนาชาแนลของเพจของช่างแป๊กไปเรื่อยๆนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ช่องอิสานพัฒนาชาแนลครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ
เขาออกง่าย ก็ออก
ติดตามผลงานต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เนี่ย